สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะสำหรับคนที่อาจจะมีความสัมพันธ์ที่ดูแบบมันไม่ชัดเจนเนาะนะแต่มันมีคนมาทำดีๆกับเราด้วยอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะแล้วอยู่ๆเขาก็เงียบหายไปนะอยากรู้ว่ามีโอกาสที่เขาจะกลับมาแบบว่า ทำให้เราใจฟูอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่ามีโอกาสที่จะได้เจอกันอีกไหมมีโอกาสที่จะกลับมาคุยกันนะแล้วก็กุ๊กกิ๊กไววานซ้ำอย่างอาโนเนะกันอยู่หรือเปล่านะเดี๋ยววันนี้มาดูพลังงานกันนะคะ เดี๋ยวจะ แบ่งไพ่ออกเป็น3กองนะคะแบ่งไพ่ออกเป็น3กองเนาะโอเคกองที่1นะ กองที่2และกองที่3เอาล่ะ1 2แล้วก็3นะคะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเนาะ หรือจนกว่าคุณจะรู้สึก โอเค นะ หากใครยังไม่โอเคกดพอสทำต่อไปเลยใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจอยู่มาอยู่ที่หว่างคิ้วเนาะ เตรียมเปิดดวงตาที่3หายใจออกยาวๆเปิดดวงตาที่3ออกไปส่งกระแสจิตออกมา นึกถึงหน้าของคนที่คุณกำลังจะนึกถึงอยู่นะว่ามีโอกาสที่จะได้เจอกันแล้วมีจังหวะที่จะทำให้ใจฟูอีกบ้างหรือเปล่านะนะหรือกลับมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสไหมนะคะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะหากคุณโอเคแล้วนะหากคุณไม่โอเคทำต่อไปเลยนะคะกด pause ไปก่อนเนาะหายใจใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับลืมตาค่ะแล้วก็เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะจ๊ะ ว่าจะมีโอกาสที่จะเขาจะทำอะไรให้เราใจฟูอีกบ้างหรือเปล่าเนาะ ใครที่สับสนฟังคำนายมากกว่า1กองนะคะใครเด็ดเดี่ยวสามารถเลือกกองเดี่ยวได้ใครยังเลือกไม่ได้กด pause เนาะส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำนายกันเลยนะเริ่มต้นจากกองที่1ตามด้วยกองที่2และกองที่3ขอดูกองที่1กันก่อนเลยนะคะมาดูกันนะคะว่ามีโอกาสที่จะได้เจอเขาบ้างหรือเปล่าขอดูใบแรกก่อนเป็นพลังงานดึงดูดของคุณนะว่ามันคืออะไร คนนี้นิ่งมากเลยเนาะนะเป็นคนดูนิ่งๆเป็นคนดูเฉยๆเป็นคนไม่หือไม่เอืออะไรเลยดูออกยากมากเดายากมากจริงๆมีโอกาสที่จะกลับมาพูดคุยหรืออะไรอย่างเงี้ยกันอีกหรือเปล่านะหรือมีโอกาสที่จะแบบ ได้เจอกันหรือว่ามีความกุ๊กกิ๊กอะไรกันอีกบ้างหรือเปล่าขอดูพลังงานหน่อยค่ะ เอ้ยเขาเป็นคนที่ดูยากมากจริงนะแล้วแต่อารมณ์จริงๆเลยอะนะ ดูแล้วแต่อารมณ์มากๆเลยอะขออีกสัก3ใบแล้วกันใบที่3มาค่ะโอ้โห ใบที่4มาค่ะ โอเค และใบที่5มาค่ะ ขอดูพลังงานหน่อยค่ะเฮ้ย ต้องบอกว่าอย่างนี้ ถ้าคุณอยากจะเจอกับเขาอีกครั้งหนึ่ง หรืออยากจะสานสัมพันธ์กับคนคนนี้ คุณต้องรุกนะคะ คนคนนี้เป็นคนนิ่งๆ เป็นคนเฉยๆ เป็นคนมีโลกส่วนตัว เป็นคนมีฟอร์ม ขี้เก๊ก <laughs> แล้วก็เป็นคนที่ ดูยาก เดายาก ถ้าคุณอยากจะเอาชนะใจเขา อยากจะเจอกับเขาอีกครั้งหนึ่ง อยากจะพบกับเขาอีกครั้งหนึ่ง อยากจะมีโมเมนต์ดีๆกับเขาอีกครั้งหนึ่ง คุณต้องรุกนะคะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยมีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับเขาอีกแน่นอน แต่การจะสร้างโมเมนต์ได้นั้นคุณต้องสร้างด้วยตัวเอง เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวมาก แล้วก็เป็นคนที่ ขี้เก๊กอะมีฟอร์มเยอะฟอร์มจัด เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดคุณอยากมีโมเมนต์ดีๆ คุณต้องรุกนะ รุกเข้าไป รุกให้หนักนะ จะได้สานสัมพันธ์กันได้ เพราะดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสที่จะได้เจอกันอีก แต่ถ้าเกิดอยากมีโมเมนต์ดีๆ คุณต้องรุก ต้องรุกให้หนัก ถึงจะได้รักกันนะจ๊ะเนาะ ใครรักคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ อ่ะต่อมากองที่2กันบ้างจ้ะนะจ๊ะกองที่2กันบ้างมาดูกันว่า คุณมีโอกาสที่จะได้เจอกับเขาอีกหรือเปล่า อยากเจอใจจะขาดอยู่แล้วเนาะ <laughs> อยากเจอเขาใจจะขาดอยู่แล้วใช่ไหมนะดูจากพลังงานตรงนี้ขอดูพลังงานหน่อยมีโอกาสที่จะได้เจอได้สร้างโมเมนต์ดีๆต่อกันหรือเปล่าเอาใบนี้หลุดมา เฮ้ยมันเหมือนจะเป็นอะไรที่มัน ไม่น่าเชื่อแต่มันจะเชื่อมันจะเกิดขึ้นได้อะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย โอ้ยแค่หลับตาก็เจอหรออะขอดูพลังงานนิดหนึ่ง เอาล่ะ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 โอเค Congratulations เลยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะคะไม่นานนี้จะมีคนบางคนเป็นพ่อสื่อแม่ชักนะทำให้คุณกับเขาได้พบเจอได้สร้างโมเมนต์ดีๆต่อกันอีกค่ะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยจะมีพ่อสื่อแม่ชักนะหรือมีเหตุการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันดลบันดาลให้คุณกับเขาได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งได้มาสร้างโมเมนต์ดีๆได้มาสร้างโมเมนต์ที่ทำให้คุณหัวใจพองโตทำให้ใจคุณฟูขึ้นมาอีกครั้งค่ะ อาจจะได้เดินทางก็ได้นะอาจจะได้เดินทางเจอกันโดยบังเอิญหรือมีพ่อสื่อแม่ชักมีคนกลางประสานทำให้คุณกับเขาได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะมีเหตุการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้ได้เจอกันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันแบบไม่น่าเชื่อ และโมเมนต์นี้จะทำให้คุณกับเขาได้เจอกันได้คุยกันได้สร้างโมเมนต์ดีๆด้วยกันและทำให้หัวใจของคุณพองโตและทำให้คุณใจฟูขึ้นมาอีกครั้งค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามีโอกาสคืบหน้าเพราะสถานการณ์นี้เลยอาจจะเจอกันจากการเดินทางหรือมีคนนำพาให้มาพบปะกันเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ใครชวนไปไหนไปเถอะ มีโอกาสได้เจอกับเขามีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งช่วงนี้เดินสายหน่อยพาตัวเองออกไปเจอสังคมหน่อยใครชวนไปไหนไปเถอะมีโอกาสที่จะได้เจอกับใครบางคนหรือเจอกับคนที่คุณนึกถึงคิดถึงอยู่นะและทำให้ความสัมพันธ์มีความคืบหน้าด้วยนะจ๊ะ ใครรับคำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ เอาล่ะกองสุดท้ายกันแล้วนะจ๊ะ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  มาดูกันว่านะคุณมีโอกาสที่จะได้เจอกับเขาอีกหรือเปล่าโอ้ยเกือบไปนะเกือบไปขอดูใบแรกก่อนน่าจะเป็น2ใบแรกไม่รู้สลับที่กันไปเอาเป็น2ใบเลยละกันโอ้โห ไพ่ขึ้นพลังงานดีมากไพ่ขึ้นพลังงานดีมากเหมือนยังคิดถึงกันอยู่นึกถึงกันอยู่ขอดูพลังงานหน่อยมีโอกาสที่จะได้เจอกันอีกไหมเฮ้ย ใบที่4มาค่ะเฮ้ยใบที่5มาค่ะเฮ้ย เฮ้ย เอ้ยขอแสดงความยินดีด้วยเลยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ ดูเหมือนคุณและเขาต่างก็ยังคิดถึงกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่นานเท่าไหร่ไม่นานนี้ไม่นานเกินที่หัวใจเรียกหามีโอกาสว่าคุณกับเขาจะได้เจอกันอีกค่ะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคิดถึงด้วยกันทั้งคู่นี่คุณนึกถึงเขาคิดถึงเขาเขาก็นึกถึงคุณคิดถึงคุณนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเร็วๆนี้มีโอกาสว่าจังหวะดีเวลาเหมาะสมก็อาจจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้มีโอกาสสร้างโมเมนต์ดีๆความประทับใจดีๆหรือมีเหตุการณ์มาให้ใจฟูหัวใจพองโตอย่างแน่นอน อาจจะเจอกันจากการเดินทางแน่ๆนะถ้าเกิดคุณคิดจะไปไหนเวลาช่วงเวลานี้พาตัวเองออกไปหน่อยพาตัวเองไปเจอสังคมใหม่ๆไปรู้จักผู้คนใหม่ๆหรือพาตัวเอง ไปเที่ยวนะไปที่ที่เขาไปอะนะมีโอกาสได้เจอกันอีกนะคะดูจากพลังงานตรงนี้เขาก็คิดถึงคุณอยู่คุณก็คิดถึงเขาเพราะนั่นเอาตัวเองอะไปอยู่ในสถานการณ์หรือสถานที่ที่เขาไปอะมีโอกาสได้เจอกันอีกแน่แล้วถ้าเจอกันนะมันมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์หรือมีการพัฒนาหรือว่ามีการสร้างโมเมนต์ประทับใจหรือสร้างความรู้สึกดีๆต่อกันแน่นอน คุณจะหัวใจพองโตแน่นอนใจฟูแน่นอนพาตัวเองออกไปเจอเขาพาตัวเองไปในสถานที่ที่เขาไปอ่ะมีโอกาสว่าจะได้เจอกันได้นั่งคุยกันได้สร้าง moment ดีๆได้สร้าง moment ที่สร้างความประทับใจต่อกันมีโอกาสได้สานความสัมพันธ์คุณมีเสน่ห์อยู่แล้วเขาคิดถึงและอยากเจอคุณอยู่แล้วเพียงแต่ว่า ถ้าคุณไม่เอาตัวเองออกไปอ่ะถ้าคุณไม่พาตัวเองออกไปถ้าคุณไม่เปิดประตูอ่ะเขาก็จะเจอคุณยากเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยมีโอกาสที่จะได้เจอกันมีโอกาสที่จะได้สร้างโมเมนต์ดีๆต่อกันขอแค่คุณเปิดประตูและก้าวออกไปก้าวไปแล้วเขารอจะเจอคุณอยู่อ่ะดูจากพลังงานตรงนี้นะเนาะเพราะฉะนั้นแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเจอกันเมื่อไหร่นะ หัวใจคุณพองโตแน่นอนเพราะมีโอกาสเหลือเกินว่าเมื่อไหร่ที่เขาเจอคุณอีกครั้งหนึ่งเขาจะสร้างโมเมนต์ดีๆสร้างความทรงจำดีๆสร้างความประทับใจดีๆสร้างโมเมนต์สุดฟินให้กับคุณได้อย่างแน่นอนและมีโอกาสสานความสัมพันธ์กันด้วยนะจ๊ะ ใครแล้วคำนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย